เพิ่มคำว่าฟังก์ชันในข้อ2ให้ฉันด้วย
ค่ะ คุณออม
เออ ฟ้า
ค่ะ คุณออม
พ่อเธอเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ แต่หนูก็ยังต้องหาเงินใช้หนี้ที่ยืมเขามารักษาพ่อค่ะคุณออม
อืม สู้ๆนะ มีอะไรให้ช่วยก็บอก
ขอบคุณค่ะคุณออม แค่นี้คุณออมก็ช่วยหนูเยอะแล้วค่ะ ไหนจะเงินสด ไหนจะงานพิเศษที่ให้หนูทำ หนูไม่กล้าขออะไรคุณออมอีกแล้วล่ะค่ะ
จำไว้นะฟ้า พลังแห่งความดีจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้าหาตัว และผลักสิ่งไม่ดีออกจากตัวเรา
ขอบคุณค่ะคุณออม
เออ แล้วแฟนเธอล่ะ ได้งานทำหรือยัง
ยังเลยค่ะคุณออม แต่เมื่อวานหนูให้เงินเขาไปซื้อเสื้อวิน เอาไว้ใส่ขับวินมอเตอร์ไซค์แถวบ้านค่ะ
มานี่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 
อะไร
นั่งก่อนนั่งก่อน
มีอะไร ฉันต้องรีบไปทำงานนะ
ยังไม่ให้ไป
ตอนนี้ฟ้ามันทำความสะอาดอยู่คนเดียวนะ มีอะไรก็พูดมา
สุขสันต์วันเกิดนะ
แกจำวันเกิดฉันได้เหรอ
อืม
ออมลูก
ค่ะคุณแม่
งานใกล้เสร็จหรือยังลูก
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีจ้า
ใกล้แล้วค่ะคุณแม่ วันนี้ก็น่าจะเสร็จ
ดีเลยลูก พรุ่งนี้ท่านประเสริฐจะเข้ามาดูงาน จะได้เซ็นเอกสารให้เสร็จทีเดียว
เสร็จแน่นอนค่ะคุณแม่ หนูรับประกันเลยค่ะ
เดี๋ยวแม่ขึ้นข้างบนก่อนนะ
ค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีจ้า
คุณออมคะ หนูขอตัวไปทำความสะอาดห้องรับรองก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนเที่ยงหนูมาปั่นงานให้ค่ะ
ตามสบายจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะ
ขอบใจนะสำหรับเค้กวันเกิด แกทำแบบนี้กับฉัน คิดอะไรกับฉันปะเนี่ย
แล้วถ้าคิดล่ะ
เฮ้ย แต่แกเป็นแฟนกับฟ้านะ
คุณออม
นั่นแฟนเธอนี่ มีธุระอะไรกับบีมเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่เขาเป็นเพื่อนกัน ไม่น่าจะมีอะไรหรอกค่ะคุณออม
แต่ดูเขาสนิทสนมกันจังเลยเนาะ ฟ้า
ค่ะคุณออม
แฟนเธอตกงานอยู่ไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
แล้วเขาเอาเงินที่ไหน ซื้อเสื้อแบรนด์เนมตัวละ30,000ฉันไปทำงานก่อนนะ
ค่ะ คุณออม
แล้วถ้าสมมุติว่า วันหนึ่งฉันเลิกกับฟ้าล่ะ
ไม่รู้อะรอให้ถึงวันนั้นก่อนก็แล้วกัน
แน่นะ
เออ ฉันไปทำงานแล้ว
ใช่เหรอพี่เดี่ยว เพื่อนเขาทำให้กันถึงขนาดนี้เลยเหรอ
อย่ามางี่เง่าหรอฟ้า มันไม่ได้มีอะไร อ๋อ หรืออยากจะให้พี่มีอะไรกับบีม
พี่เดี่ยว
ฟ้า โอ๊ย
พี่เดี่ยว ฟ้าขอโทษ เจ็บหรือเปล่า
ดีนะโดนหน้า ถ้าโดนเสื้อแล้วเสื้อพี่ขาด พี่ไม่ยอมแน่
พี่เดี่ยว พี่เดี่ยวเอาเงินมาจากที่ไหน ซื้อเสื้อตัวละ30,000
อ๋อ เงินพี่สิ
แล้วเสื้อวินที่หนูให้ไปซื้อล่ะ
ไปไม่ทัน มีคนตัดหน้าไปก่อน พี่ก็เลยไปซื้อตัวนี้
เอ๊ะ หนูให้พี่ไว้ซื้อเสื้อวินแค่15,000แล้วอีก15,000พี่เอามาจากที่ไหน
อ้าว นั่นเงินฟ้าเหรอ
เงินนี้หนูต้องส่งไปให้พ่อ ทำไมพี่เดี่ยวถึงทำแบบนี้
ทำไม ส่งให้แต่พ่อ แล้วผัวคนนี้ล่ะ
พี่รู้ไหม ว่าหนูต้องเหนื่อยขนาดไหน กว่าจะเก็บเงินได้แต่ละบาท ทำไมพี่เป็นคนเลวแบบนี้
ฟ้า หนูโทษแต่พี่ เคยโทษตัวเองไหม ว่าหนู มันกระจอกขนาดไหน ผัวคนเดียว ยังเลี้ยงไม่ได้
แล้วทำไมหนูต้องเลี้ยง ทำไมพี่ไม่หางานทำ ทำไมถึงไม่มองอนาคต
ทำไมต้องมอง เพราะแม่บ้านอย่างหนู มันไม่มีอนาคตอยู่แล้ว จงตกต่ำต่อไปเถอะฟ้า พี่จะไม่ทนต่อไปอีกแล้ว เรา เลิกกัน
น้องบ่แม่นต่อก็เจ็บแน่ละน้อยามถือคักใจ น้องบ่แม่นต้นไม้น้องก็มีหัวใจ จังอายคือกัน
เย็นนี้ไม่ต้องมารับนะที่รัก
อ้าวทำไมล่ะที่รัก
เขาจะทำโอ
แหม ดาลิงของเขานี่ขยันจริงๆ
คุณออม
เข้มแข็งไว้นะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
มอเตอร์ไซคันนั้น หนูเป็นคนดาวให้ เสื้อผ้าที่เขาใส่ หนูก็เป็นคนซื้อให้ ผู้หญิงคนนั้น เขาก็เป็นเพื่อนของหนู ทำไมเขาถึงทำกับหนูแบบนี้
แค่ใจชั่วคราวที่เธอนั้นเอามาเพื่อแก้เหงาแทนบางคนเท่านั้นใจที่ให้ไป หากไม่สำคัญขอคืนให้ฉัน
ฟ้า
ดูแล
จำคำฉันได้ไหม สิ่งดีๆจะเข้ามาหาเธอ แล้วจะผลักสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากตัวเธอ
คนที่พร้อมดูแล
ค่ะคุณออม
ไป มีงานสำคัญรอเราอยู่ รีบขึ้นไปแก้งานกันเถอะ วันนี้ final วันสุดท้ายแล้วด้วย เดี๋ยวจะส่งงานไม่ทัน
ค่ะคุณออม
เริ่มใหม่กับใครสักคน
เขาไปทำงานก่อนนะ
ที่รักเดี๋ยว
อะไรหรอ
เขา ขอตังค์500สิ
อะไรนะ เมื่อวานขอเงินไปสมัครงาน1,000หมดแล้วหรอ
หมดแล้ว
แล้วได้งานหรือเปล่า
ไปไม่ทัน
ไปไม่ทันได้ยังไง เมื่อวานก็มาส่งเขาแต่เช้าไม่ใช่หรอ
ก็ใช่แต่มาส่งเสร็จเขาก็กลับไปนอนต่อ ขอตังค์500นะที่รักเดี๋ยวตอนเย็นมารับ
เกิดใหม่สไป
บีมบีม บีมรอเดี๋ยว บีม
ขอบคุณท่านอีกครั้งนะคะที่ให้โอกาสบริษัทของดิฉัน
ยินดีครับ
เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณครับ
นั่งลูกนั่ง
ไม่ทราบว่างานโปรเจกต์นี้จะเสร็จภายใน3 เดือนแน่นะครับ
สักครู่นะคะ ออม
เสร็จทันค่ะ แต่หนูต้องมีผู้ช่วยนะคะคุณแม่
เอาสิลูกประกาศรับสมัครได้เลย
ไม่ต้องประกาศหาคนหรอกค่ะ หนูมีผู้ช่วยมือดีอยู่แล้วล่ะค่ะคุณแม่
อ้าวคนไหนลูก
ก็ฟ้ายังไงล่ะคะคุณแม่
ฮะ แม่บ้านคนนี้น่ะเหรอลูก
ค่ะคุณแม่ ถ้าไม่ได้ฟ้าช่วยหนู โปรเจกต์นี้ก็ไม่สำเร็จแน่ๆค่ะ
อ่ะแม่เชื่อใจหนู ท่านคะ โปรเจกต์นี้เสร็จแน่นอนค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ด้วยความยินดีค่ะท่าน
บีม
เจ็บนะ
จะเจ็บกว่านี้อีกถ้าไม่เอาเงินมาให้เขา
หอ แกคิดว่าฉันอ่อนปวกเปียกเหมือนเมียเก่าแกเหรอ
หรืออยากจะลองฮะ
แล้วแกล่ะ อยากเห็นฉันร้ายไหม แต่ถ้าฉันร้าย
เชิญค่ะเชิญ
แกก็อย่าไปฟ้องแม่ก็แล้วกัน
เฮ้ย
ท่านคะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ขอโทษค่ะหนูขอโทษ
เธอพาแฟนเธอออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้แล้วพรุ่งนี้เธอไม่ต้องมาทำงาน
ท่านประธานคะ มันไม่ใช่แฟนหนูค่ะ
ที่รักทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
อย่ามายุ่งกับฉัน
ออกไป
ตั้งแต่ฉันรู้จักกับแก ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย
ที่รักที่รัก
ท่านคะเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนค่ะ
หนูพี่ขอโอกาสได้ไหม นะหนูนะ
ฟ้า
ค่ะคุณออม
ฉันเข้าไปข้างในก่อนนะ
ค่ะ
นะหนูนะ พี่รักหนูจริงๆนะ
พี่เดี่ยว ตั้งแต่หนูเลิกกับพี่ ชีวิตหนูก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา เพราะฉะนั้น พี่ไปที่ชอบที่ชอบเถอะนะ อย่ามายุ่งกับฉันอีก
มองดูใบไม้ที่ร่วงหล่น
ฟ้า
มองดูสายฝนที่โปรยปลายมองดูน้ำตาฉันตกใน
ฟ้าฟังพี่ก่อนฟ้า ฟ้า กลับมาฟังพี่ก่อน
วันที่เธอจากไปไม่หวนคืนวันดีๆที่เธอลืมไม่สนใจวันเงาๆแบบนี้เธอทิ้งฉันไปได้ไง
อะไรนักหนาเนี่ยยิ่งรีบๆอยู่รถก็มาติดยังมาซุ่มซ่ามอีกเรา ไอ้ลูกหมูเอ้ยลูกหมู
ได้เลยเพื่อนไม่มีปัญหา เดี๋ยวเสร็จงานฉันจะรีบตามไป ฉันพูดจริงๆ เออ คนอย่างฉันไม่เคยโกหกใครอยู่แล้วนะ เออแล้วเจอกัน
รอด้วยค่ะรอด้วยค่ะ
เอ้ย
รอด้วยค่ะรอด้วยค่ะ
เอ้ย
เฮ้ยบอกให้รอด้วยไอ้คนไม่มีน้ำใจ ไอ้ไข่ตุ๋นบูดไอ้สบู่ไม่มีฟอง ไอ้หมอนข้าวไม่ได้ซัก
คือผมได้ยินนะครับ
ขอโทษค่ะ
ชั้นไหนครับ
ชั้น3ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ใช่คนแรงน้ำใจขนาดนั้น แต่ผมสงสัยว่า บ้านคุณนี่พอไม่ได้ดั่งใจก็ใช้อารมณ์นะครับ
นี่นายอย่ามาว่าฉันนะใครมันจะไปรู้หรอว่านายกดรออ่ะฉันไม่ผิดอย่ามาว่าฉันนะ
ผมไม่ได้ว่าอะไรครับ ผมแค่แซว
แซว ผู้ชายอะไรไม่รู้ปากไม่เป็นมงคลเลย
เดี๋ยวก่อนครับคุณ
มีอะไรไม่ทราบคะฉันมีธุระต้องทำ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ผมแค่จะบอกว่า เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆ ผมจะลงมาฟังคุณบ่นอีกนะครับ เพราะเวลาคุณบ่นมันน่ารักดี ผมชอบ ไปก่อนเลยครับ ไว้เจอกัน
นาย นี่ คุณประสาทฉันเหรอถ้าฉันไม่รีบนะนายโดนฉันตามไปเอาเรื่องแน่ สายแล้ว ฝากไว้ก่อนเถอะ
สวัสดีทุกคนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา วันขออนุญาตตรวจเช็ครายชื่อ ของบริษัทที่จะเข้าร่วมเสนองานกับท่านประธานในวันนี้ก่อนนะคะ ได้เลยค่ะเลขาวัน
บริษัท COM ของพวกเราพร้อมเสมอครับ
บริษัทเลิฟลี่คิดของจุ๋มก็พร้อมค่ะ เผลอๆจะพร้อมกว่าบางบริษัทแถวนี้อีกค่ะเลขาวัน
โอเคค่ะ งั้นวันขอเริ่มเลยนะคะ คุณเนื้อทองกับคุณไอซ์บริษัท CVM ทุนจดทะเบียนบริษัท 3 ล้าน
มาครับ
ค่ะ ต่อไปคุณจุ๋มจิตรชื่อฤทัยทุนจดทะเบียนบริษัท 5 ล้านค่ะ
มาค่ะ แต่ในอนาคตจะจดเพิ่มอีก5 ล้าน
ค่ะ
เลขาวันคะ
คะ
มีแค่2บริษัทเหรอคะที่เข้าร่วมการเสนองาน
อ๋อ มี3บริษัทค่ะ แต่อีกบริษัทหนึ่งยังมาไม่ถึง
บริษัทอะไรมาช้าจัง
เออไม่ช้าหรอกค่ะ มันยังไม่ถึงเวลา ถ้ายังไงขอให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ อีกประมาณ2ชั่วโมง ท่านประธานจะเข้าที่ประชุมค่ะ วันขอตัวก่อนนะคะ ไว้เจอกันค่ะ
ครับ นี่เนื้อทอง แกว่าบริษัทที่ยังมาไม่ถึงจะเป็นคู่แข่งเราหรือเปล่า
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไอซ์แต่ภาวนาขออย่าให้เป็นแบบนั้นเถอะ เพราะแกก็รู้ว่าการเสนองานครั้งนี้มันสำคัญกับพวกเรามาก ถ้าเราไม่ได้งานบริษัทเราจบแน่
โอ้ย ฉันเครียดเลยอะแก
โถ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  ถ้ากลัวจนหัวหดขนาดนั้นก็กลับไปเถอะจ้า เพราะคู่แข่งตัวจริงของพวกเธออยู่นี่ ฉันจะพูดให้ฟังนะ ไม่ได้อวด บริษัทของฉัน สามีฉันเขาเคยดิวงานได้
จริงเหรอคะ
จริง ฉันจะโกหกพวกเธอทำไม โกหกไปก็ไม่มีประโยชน์
เราซวยแล้วไอ้ เจองานหิน
แกอย่าเพิ่งกลัวไปก่อน บางทีเขาอาจจะพูดข่มให้พวกเราถอยไปก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องสู้ให้สุด ลุยไปเลย
<laughs> บริษัทเด็กน้อย
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ขอโทษนะคะที่มาสาย ยังทันเวลาอยู่ค่ะ
ลูกหมู นี่เธอเองเหรอ ที่เป็นบริษัทที่จะมาเสนองานกับพวกฉัน
ค่ะ ไม่คิดเลยนะคะ ว่าจะมาเจอคุณจุ๋มที่นี่ ลูกหมูดีใจมากเลยนะคะ
แต่ฉันไม่ดีใจ ฉันไม่อยากเจอเธอ ฉันว่าเธอมาทางไหน กลับไปทางนั้นเลยนะ ไม่ต้องมาเสียเวลาแข่งกับฉันหรอก เพราะการเสนองานครั้งนี้ ฉันชนะเธออยู่แล้ว
มันก็ไม่เสมอไปหรอกค่ะคุณจุ๋ม ดูที่ผลงานดีกว่า
ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าคุณสองคนรู้จักกันด้วยเหรอ
รู้จัก รู้จักดีเลยแหละ ยายลูกหมูกับพี่สาวมัน เคยทำงานอยู่ในบริษัทฉัน พอได้ดิบได้ดี สองพี่น้องก็รวมหัว ทำตัวเป็นวัวลืมตีน ปีกกล้าขาแข็ง ไปเปิดบริษัทเอง เนรคุณ
พวกเราไม่ได้เนรคุณนะคะ คนเราก็ต้องมีทางเป็นของตัวเอง ทุกคนล้วนต้องเติบโตกันทั้งนั้นล่ะค่ะ
แต่ฉันไม่อนุญาตให้เธอเติบโต คนอย่างจุ๋มจิตชื่นฤทัยเหยียบใครแล้วต้องเหยียบให้มิด
เนื้อทอง ฉันมีแผน
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเธอรอดู ผมเห็นด้วยนะครับ นี่เธอกลับไปเถอะ คนเนรคุณอย่างเธอไม่ได้งานหรอก
ก็ฉันบอกแล้วไงคะว่าฉันไม่กลับ พวกคุณสามคนอย่ามายุ่งกับฉันเลยนะคะ ต่างคนต่างอยู่เถอะ โอ๊ย
เป็นยังไง
อุ้ยเธอ ยังไม่ถึงหน้าฝนเลยนะ ทำแบบนี้ได้ยังไง
ทำอะไรหรอเนื้อทอง
ก็ ลงไปจับกบจับเขียดยังไงล่ะ
เอาไฟฉายไหมจ๊ะ
ทีนี้จะกลับบ้านได้หรือยัง นี่เป็นการเตือนครั้งที่หนึ่งนะ
เอาเธอไม่ได้งานนี้หรอกนะ จะรีบหนีไปไหน
ฉันว่าคู่แข่งเราหายไปหนึ่ง
จริง
เป็นยังไงคะท่านประธาน เรียบร้อยไหมคะ
ผมตัดสินใจได้แล้วนะคุณวัน ว่าผมจะเลือกรับการเสนองานจากบริษัทไหน บริษัทที่ผมจะเลือก ก็คือ
ไม่ต้องมาลุ้นหรอกแกไม่ได้
เราคงไม่ได้จริงๆสินะ เมื่อเช้าว่าเขาไปด้วย ไม่คิดว่าเขาจะเป็นท่านประธาน
บริษัทวีคิสไมล์ของคุณลูกหมูครับ
ขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีกับคุณลูกหมูหน่อยค่ะ
ฉันได้เหรอคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ ฉันไม่ยอมนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้
ใช่ค่ะ พวกเราเห็นด้วย
มันไม่ยุติธรรมเลยนะครับท่านประธาน
มันไม่ยุติธรรมยังไงครับ ในเมื่อผมเป็นคนตัดสินใจ
ใช่ค่ะ การตัดสินของท่านประธานถือเป็นอำนาจสูงสุดในการคัดเลือกนะคะ
ท่านประธานคะ ฉันขอเหตุผลหน่อยค่ะ ว่าทำไมถึงเลือกมัน ขอเหตุผลที่มันพอฟังได้ด้วยนะคะ เพราะถ้ามันฟังไม่ขึ้น ท่านประธานต้องเสียภาพพจน์แน่
อยากฟังเหตุผลจริงๆเหรอครับ ผมจะบอกให้ก็ได้ ที่ผมเลือกบริษัทของคุณลูกหมู ก็เพราะว่า
ฮัลโหลค่ะพี่ ทุกอย่างเรียบร้อยดีค่ะ แต่ว่า หนูเจอคุณจุ๋มด้วยนะ เขาไล่หนูกลับ แล้วก็แกล้งหนูสารพัด พี่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูหรอก หนูไม่คิดอะไร ปล่อยเขาไปเถอะ โอเค หนูจะสู้ให้ถึงที่สุด คนดีอะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อยู่แล้ว จริงเหรอ
เธอเป็นคนดีจริงๆ
เหตุผลแค่นี้เองเนี่ยนะคะ
นั่นน่ะสิครับ มันไม่ใช่เลยนะครับ
จริงค่ะท่านประธาน เห็นมันพูดจาเป็นคนดี ก็ไม่ใช่ว่ามันสมควรที่จะได้งานนี้นะคะ ของแบบนี้มันต้องวัดกันด้วยผลงาน ไม่ใช่ความสงสารหรือความเห็นใจ รบกวนท่านประธานเลือกใหม่เถอะนะคะ
ไม่ครับ ผมเลือกแล้ว คำไหนคำนั้น
ท่านประธาน
นี่ท่านประธานจะไม่ให้งานพวกเราเพราะยายลูกหมูคนดีคนนี้ไม่ได้นะคะ
ที่ผมไม่ให้งานพวกคุณ ไม่ใช่เพราะคุณลูกหมูหรอกครับ แต่เป็นพวกคุณมากกว่า ที่คิดไม่ดีกับบริษัทของผม
ท่านประธานพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ พวกเราจะคิดไม่ดีกับบริษัทท่านประธานได้ยังไง
เลิกเสแสร้งเถอะค่ะ
พวกเรารู้ความจริงหมดแล้วค่ะ
นี่พวกเธอมาร่วมมือกับฉันไหม
ร่วมมืออะไรครับ
ก็ยอมให้ฉันได้งานนี้ไง ฉันกับสามีเคยโกงบริษัทนี้ได้กำไรไปเกือบ100 ล้าน ถ้าพวกเธอร่วมมือกับฉัน ฉันจะแบ่งกำไรให้คนละ 5%
แล้วพวกเราจะมั่นใจได้ยังไงคะว่าพวกเราจะได้เงินจริง
คนอย่างฉันไม่เคยหักหลังใคร เรื่องผลประโยชน์ ฉันนี่จ่าฝูง สรุปพวกเธอตกลงไหม
เนื้อทอง ฉันว่าน่าสนใจ
ๆ อืม โอเค ดิว ฉันจะร่วมมือกับคุณ
โห ท่านประธานแบบนี้มันเกินไปมากเลยนะคะ
งูพิษชัดๆ
ท่านประธานรู้แล้ว มันไม่เป็นความจริงนะคะท่านประธาน ท่านประธานอาจจะตาฝาด
คุณจุ๋ม คุณทำแบบนี้ได้ไงคะ เขาอุตส่าห์จะให้งานคุณแท้ๆ ไม่ซื่อสัตย์เอาซะเลย
จริงอย่างที่คุณลูกหมูพูดนะครับ ความซื่อสัตย์คือสิ่งที่ทุกคนควรจะมี คนไม่ซื่อสัตย์แบบพวกคุณทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จหรอกครับ จำเอาไว้ด้วย
จุ๋มขอโทษค่ะท่านประธาน จุ๋มผิดไปแล้วที่คิดแบบนั้น
พวกเราก็ขอโทษ พวกเราโดนเป่าหูจากคุณจุ๋ม
ใช่ครับใช่ครับให้โอกาสพวกเราเถอะนะครับ
ไม่ครับ หมดเวลาของพวกคุณแล้วเชิญพวกคุณออกไปจากบริษัทของผมเดี๋ยวนี้
อ๋อคุณจุ๋มคะ ไอเรื่องที่คุณกับสามีคุณรวมหัวกันโกงบริษัทท่านประธาน ฉันจะทำเรื่องดำเนินคดีย้อนหลังให้หมดเลยค่ะ
ไม่นะคะอย่าทำอย่างนั้นนะคะเลขาวัน
ไม่ค่ะฉันจะทำ
ฉันไม่อยู่แล้วไปดีกว่า
ยังไม่ไปกันอีกเหรอครับหรือจะให้ผมติดแบ็คลิสต์บริษัทพวกคุณ
อย่านะครับอย่าไปคิดบริษัทของเรานะครับ
ใช่ค่ะแค่นี้บริษัทพวกเราสองคนก็จะแย่อยู่แล้วไปกันเถอะ
ไปไปไปพ่อ
คุณ ไหนคุณลองบ่นให้ผมฟังอีกทีสิ เพื่อผมจะหายเครียดกับเรื่องพวกนั้นบ้าง
ท่านประธานคะไม่กล้าบ่นแล้วค่ะ
แหมแหมแหมท่านประธานยิ้มหวานเลยนะคะ
โถคุณวันมันก็ต้องมีบ้างอะไรบ้าง ใช่ไหมคุณลูกหมู
คะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ตัวละก็ออกแดงแดงท้วมท้วมแข็งแรงนอนตะแคงอ่อนแม่ หนูละไม่ดื้อไม่สนชอบอ่อนผู้คนให้คนมาหลงรัก ฟันละก็ยังไม่มียิ้มยิ้มแต่ละทีแม่น้องหอมแดง